นี่ค่ะลองเอามือโปรมาปลูกให้จะขึ้นไหม <laughs> มือโปรจอยโปรซ้ำใด
มือปลูกทีเดียวฮะตายนะสวยเลย
เออของไส้อันเก่านั่นมันฉีดยามันตายต้นเอียงกับผักแพรวนี่นะมาจอยเลยเอามาฝากจ้ะจอยก็เลยสิปลูกให้ไส้ ก็เลยมาโอเคมือโปรปลูกหยังก็ขึ้นนะสันไม่ใช่ขึ้นบ่
ไม่ใช่ bamboo.
ไม่ใช่แบมบูลูกเขาเรียก
ผักแพรว
ผักแพรว
น้องเมรีจะพ้นปลูกนะพี่สาย
โอเคจับมือกันปลูกมาเจ้า
มาลูกมาอันนั้นเราจะขุดหลุมก่อนนะพึ่งนะพึ่งเอาหนูเอาใส่ลงไป เอองั้นหนูเอาดินกบใส่
เอาไหมเอาดินใส่ข้างล่างอ่ะลูกเออ
ดินใส่
กดทีนี้เนี่ย
กด
กดข้างๆโอ้เป็นอยึดตัวนี้
ขอท่าขอท่าได้
เออเป็นอยึดตัวนี้
โอ้ถอนต้นแครอทหนูด้วย <laughs> น้องเมรีปลูกนะต้นเนี้ยจะบอกให้
Carrot.
พี่สาย
โอเค
Another carrot and another one.
ได้มือโปมาปลูกก็สิบ่ตายดอกอันเก่ามันตายจ้ะต้นผักแพรว
มันตายดูสิมีแต่หญ้านะเพื่อนๆเนี่ย
หญ้าขึ้นหลังมันตายจ้ะ
อันนี้ต้องสลัดทิ้งเดี๋ยวมันจะได้ไม่ขึ้นตรงนี้ไง
เออเอาใส่นี่ไว้จอยเออ นี่แหละนะจอยมาหาจ้ะเดี๋ยวไปเฮ็ดไข่พะโล้ให้เมลี่กันมาจอยก่อนโอเคปล่อยมือเจ้าไว้นี่น้องหิว
น้องหิวเหรอลูก
น้องเมลี่หิวกับเพื่อนเลยค่ะน้องเมลี่นี่ กินเลยบัดนี้พี่น้องคะสวัสดีทุกคนนะพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน
อันวันนี้ ว่าง จมกันเนาะค่ะจอยมาธุระก็เลยแวะมาเล่นด้วยกันใช่กันโอ้ดีดีจะพากันไป ไหนจอย เธอจะไปกับเมลีหรือเธอจะไปกับถ้าเธอไปกับเมลีก็ไปนะ
ไม่แล้วแต่พี่นะพี่จะ
ถ้าพี่จะไปพี่จะพาไปขี่จักรยานหมายถึงถ้าเธอไม่อยากขี่จักรยานเธอก็ไป
ไปหมดแหละ
นั่นแหละพี่น้อง มันมีแนวเฮ็ดสู้จอยกินจักใส่สิเฮ็ดอีหยังจอยเอ้ยพี่บ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยังเด้อ
ครั้งแรกกลับมากินเนี่ย
นั่นวะเธออย่ากินหลายเด้อ <laughs> ลองสักก่อนอย่ากินหลายเด้อ บ่แม่นดอกเป็นห่วงท้องเพิ่นน่ะนะ อัน ได้ปลานี่แหละที่น้องฝากมาพี่น้องก็จะทอดสู้จอยกินเด้อจักสิเฮ็ดหยังกินกับพะโล้จอยเอาพะโล้เด้อจอย
จ้ะ
น้องมินี่อยากกินพะโล้ น้องมินี่สวัสดีหรือยังแม่ลืม เออน้องหิว
Back in the class where the supposed to come.
นู่นแล้วพ่อ
หนูกินอะไรคะนี่
ไข่พะโล้
น้องมินี่หิวไข่พะโล้
ของโปรดเขา
ของโปรดเพิ่น เอาน้ำมันด้วยลูกเนาะ
เอาให้ลูก
เดี๋ยวตักเอาน้ำให้ลูกราดนั่นแหละพี่มินีเรียกว่าน้ำอะไรนะ thank you พี่มินีเรียกว่า juice นะใช่ไหม อย่าไปโดนข้าวตัวเองสิมันจะเป็นช้อนกลางได้ยังไง
อร่อยจ้ะส้มตำพี่ทราย
พี่ว่ารู้รสได้จ่อยพี่เดาเอา
มันออก
ปากพี่มัน
ออกเปรี้ยวๆไง
เป็นไหน โอเคเดี๋ยวแม่หาเนื้อให้น้องเมลี
เปรี้ยวเผ็ดพอดีของพี่นั่นแหละรสที่พี่เคยกินอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะตัก
ปลาหมึกจ้ะเพื่อนๆวันนี้เมนูเนี้ยนานๆกินทีเนาะพี่เนาะ
นานๆยังกินที่ หาเนื้อให้น้องเมลีได้นี่ เดี๋ยวน้องไป
หิวมากนะดูแล้วอ่ะหวานจอยหิวนะนะ
เธอกินไข่ไหมจอย
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะตักเองบอกพี่วางไว้ก่อน
เดี๋ยวตักให้ค่ะ
เสิร์ฟจะเปลี่ยนกันเสิร์ฟ ไปบ้านจอย
เออไปบ้านจอย
เสิร์ฟ
จอยเสิร์ฟ
เอาแต่ผักให้ <laughs> ขนแต่ผักให้
ไม่กลัวเธอไม่ถึงไงจอย
โอ้ยมือยาวอยู่จ้า
พี่เห็นจักรสชาติแนวไหนเด้อจอยเด้อกินไปโหลดเด้อ
ขอบคุณจ้าพี่
<laughs> กินไปเลยเด้อ
กินได้หมดจ้ะขอบคุณ
นี่แหละพี่น้องอันบ้านๆจ้ะเด้อพวกชายอยู่น้ำกันแบบง่ายๆจ้ะบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายเนาะจอยเนาะ
ถนัดยังไงก็ทำอย่างนั้นเนาะ
ใช่ถนัดอาหารใดจอยก็กินได้น้ำหมดนะ
เหมือนจอยทำอะไรพี่สายก็กินได้อะไปอ่ะ
ไปบ้านจอยจอยเห็นหยังก็กินได้หมดแซ่บคือเก่าว่าซั่น อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ไปตักน้ำก่อน
ไปเอาน้ำเธอรู้อยู่เนาะ
ใช่พี่เอาด้วย
ก็รู้ว่าสิเฮ็ดหยังสู่จอยกินจ้ะ ตอนแรกนั้นคือมีเมนูไอ้อันเดียวคือของเมลี่เนี่ยนะจ๊ะที่ตั้งใจไว้ตอนนั้นคือ ที่ตอนที่บ้านหัวนะจอยจะมาน่ะคือจะทำพะโล้ให้เมลี่กินแค่นั้น เอาไก่เนี่ยลืมมาม่าเมลี่
แซ่บ
ลืมต้มไก่จอย
แซ่บค่ะ
เอาน้ำก่อน
จอย thank you จอย
เดี๋ยวจอยไปเอา
เดี๋ยวพี่เอาเองพี่เอาเองนะ
โอเค
แซ่บค่ะ
แซ่บไหม
จ้ะ
ไม่ตายทำอร่อยที่สุดเลยเนาะไอเนี่ย
จ้ะ
ไอพะโล้อะ
อันนี้ไก่ไอ้ต้มขาไก่บ่จอยหรือต้มอะไรเขาเรียกต้มยำไก่ที่จอยให้วันนั้น
ต้มยำไก่
ชายกินเมื่อวานเกือบหมดแล้วเหลือนิดนึงก็เสียดายพี่น้อง
เสียดายแกเอาไว้ตรงไหนก็ได้ข้างๆพี่นั่นแหละ
ถึงนี่นะจอย
ถึงจ้ะ
เสียดายเพราะมันอร่อยจ้ะใส่โบถิ่มเนี่ยจอยพี่โบถิ่ม นอกจากแบบว่าโอเค3-4 มื้อแล้วเนาะโอเคแล้วถ้ากินบ่หมดจริงๆก็จังถิ่ม
Mummy, is this healthy?
จ้า ไข่นั่นแหละกินได้
อร่อยนะพี่จอย
No healthy, me.
โอเคอยู่ใช่ไหม
อืม
Is ไข่พะโล้ healthy?
จ้ะ เธอกินไหมปลาไอหวานจอย
กิน
ถ้าปกติกินอยู่ใช่ไหม
ก็กินจ้ะกินหมดทุกปลานั่นแหละพี่ ไม่กินแต่ปลาไหลอ่ะ
อืม
พี่กินปลาไหลไหม
อืม เอียนบ้านพี่เอิญเอียน
ใช่ไหม
ใช่
บ้านจะเรียกปลาไหล
ไข่ค่ะ
ไข่ค่ะ ไข่
เอาไข่น้อยค่ะ
ที่คนจีนเขากินเขามาทำอ่ะ จอยไปหลงซื้อครั้งหนึ่งเนาะ
อืม
ทีนี้
มันเป็นอันนั้นได้จอยของญี่ปุ่นก็แพงเลยนะจอยปลาไหลนะ ไม่เอาน้ำให้น้อง
ไปหลงซื้อมากินทีโอ้โหตั้งแต่นั้นมาขนลุก
ไม่เอาเลยใช่ไหม ไม่
กลัว
เอานี่ซักลูกนี่จิ้มอย่างนี้เดี๋ยวมันแลนหนี <laughs> เดี๋ยวไข่แลนหนีฮะแล้วก็ช้อนจิ้มลง
แล้วไก่ไข่ลอยนะลูกนะ
เดี๋ยวไข่มันวิ่ง โอเค
กระเด็น
That's yellow yolk.
ว้าว
เนาะ
Nice.
ถ้าไข่ในฟาร์มแล้วไข่แดงมันจะสีแดงสวยสีออกส้มๆเนาะ
อืม
อันนี้สีเหลือง
เป็นหวัดเด้อค่ะพี่น้อง
เจ็บคอแกไม่ค่อยพูด
เจ็บคอ แต่ว่าบ่ค่อยอยากเว้าปานใด <laughs> เว้าอยู่แต่ว่าก็ บ่ถนัด
ไม่รู้
พูดไปมากๆแต่ก็ไอเลย อร่อยเพื่อนๆ เมนูแบบเมนูเดิมแต่ก็อร่อยทุกครั้งอ่ะ
ขาดบ่ได้จังว่าใช้ตำก็เลยว่าจอยจะกินบ่นะคะ เพราะใช้ขาดตำบ่ได้ ก็กินอยู่ว่าซั่นลองกินนิดๆ
บ้านเรานะทอดเสร็จเอาน้ำตาลเคลือบเนาะ อันนั้นแบบกินเล่นเนาะ
แบบกินเล่นสแน็ค
นั่นอะไร
ปลาหมึกลูก
อ่า
เลือกดูสิ
ดำ
หนูชิมก็ได้ถ้าหนูจะชิม
ไม่ค่ะ
ทำไมนะลูก ทำไมล่ะคะ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้อร่อยนะ
นางหิวข้าวเนาะ หนูหิวข้าวกินกระหมดจานแล้วเก่งมากลูก น้องเมลีเก่งมากนะเนี่ย ไปวนแม่ตั้งแต่แม่ทำยังเอาหมูพึ่งใส่กระทะเพื่อนๆเอ้ย เมื่อไหร่จะเสร็จกี่นาทีถาม แม่อยู่
<laughs> เอาลองมันว่าไม่นี่นี่หิวมาก
ของโปรดนางเนาะ
น้องมีเอาเนื้อไหมลูกเนื้อนะแม่ตักให้
จ้ะ
กินข้าวเยอะๆนู่นน่ะบอกได้
สองชิ้นค่ะ
สองเอาแค่สองชิ้นเลยลูก
เลยเพื่อน สองชิ้น
นี่ค่อยเอาออกนะ
แล้วก็ผลไม้ที่น้องเมลีชอบคือสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อันดับที่หนึ่งเลย
พี่ตายชอบกินองุ่นนะเพื่อนๆนะ
องุ่นกับส้มพี่ชอบเกือบทุกอย่างจอย แบบว่าเลือกว่าถือเลยนั่งเป็นนั่งอย่างก็เขาเอิ่นนี่มาหลายใจแม่จอยเกี่ยวกับผลไม้นี่
ใช่ไหมเออ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร
นั่งหลายใจ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
จำได้มันสอนมันถามพี่ว่า อย่างอยู่ว่าคำแปลว่าอะไรแม่ภาษาไทย
แปลว่าอะไรใช่ไหม
ภาษาไทยคืออะไรก็เลยว่าไม่เป็นไรค่ะ น้องเมย์ก็เลยจำได้ใช่ไหมคะ
เก่งลูก
มาพี่น้องมานี่แหละเมนูบ้านๆเด้อจ้ะเด้อ แล้วมันก็แซ่บนะจอยเนาะ
อร่อยพี่
กิน
ตัวห้าดาวตรงวันนี้
เดี๋ยวถ้ามีเวลา แม่จะโทรหาตาดมไหมวันนี้
หนูคิดถึงตาดมเหรอลูก
ดาดมดา ดาดม
ตาดม
นี่ดา
ใช่ลูก
นี่ดม ดาดม
<laughs> โอ้โหสอนน้าจอยอย่างนี้เลยเหรอลูก
สอนนะจอยปลาหมึกจ้าปลาหมึกมาจากไทยเรานั่นแหละ นานๆกินที่อร่อยนะจอยทอดแบบนี้
ใช่
นั่งกินเล่นกับจอยนี่แหละ กินไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเฝ้า
ไม่รีบไปไหนจ้ะ
อืม
ไอ้บอกเย็นใช่
เมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมโอเคโอเค
จอยจะไปถีบจักรยานกับพี่ไซ
อืม ได้เลย
อืม
ห้ามหลับนะ
อย่าล่มนะจอย
คอยดูว่าจอยขับไปขับมาจะเข้าป่าหญ้าเพื่อน จอยบอกว่าไปได้พี่แต่ว่าถ้ายางรั่วอย่าโทษจอยนะ
อืมอืม บ่
อืม จอยขับ
กินเยอะ
อะถ้าทางแคบๆจอยจะเข้าป่าไง
ๆอืม
นี่มาแรก
อืม เลยนั่งนึกว่าน้องไม่ได้ขับได้เราต้องขับได้เด็ต้องถีบได้เด็
อืม น้องไม่ได้สอนนะจอยนะสอน
น้
อืม
นะจอยขี่จักรยาน
ไม่พี่สองคนไปก่อนเลย
องจอยเริ่ม
นะจอยจะล้ม
<laughs> ไม่ น้องเมลีกับแม่ ขับไอ้ถีบออกหน้านะจอยก่อนแล้วจอยตามหลังโอเคไหม เออไม่ต้องมาตามหลังนะจอยหรอกแต่จะล้มกันไปทั้งทุกคันนะฮะ
โอ้ยน่าจอยถนนใหม่เนาะขี่ง่ายไม่ล้ม
ใช่ไหม ไม่เหมือนเมื่อก่อน
ถนนใหม่
โอเค
ไม่ขรุขระเลยเธอ
นั่นแหละเดี๋ยวพี่ก็จะรู้ว่าเป็นยังไงสภาพวันเนี้ยที่เราไปกันเนี่ยฮะ
<laughs> ผิดสภาพเอาจอยเอาน้ำ
โอ้นี่ก็เสิร์ฟ
เอ้ยเธอจินั่น
เหมือนว่าจอยเป็นลูกแกนะเนาะเพื่อนนะ
เออมันเป็นลูก
อืม
ปลาหมึกแล้วก็ปลาหวานอร่อยจ้าพี่น้อง
เนาะอร่อยจริงๆพี่
นานๆกินที่ไงจอย
อืม
เอามือนี่ละ โอเคแล้วไข่ไหมไม่ ไม่เสียดายไข่ โอเค
ข้าวอ่ะ
เดี๋ยวข้าวไว้ให้นางกินก็ได้เอาไปวางไว้ข้าง
เอามาให้น้าจอยมา
เออให้น้าจอยเธอไม่ถือใช่ไหม
ถือหรอกพี่ จะถือทำไม
เดี๋ยวหนักมันมา
เออ
<laughs> ของหลานนะจ๊ะแต่ว่าเราไม่ทิ้งข้าวนะ มันกินไม่หมด
น้องเมลี
อันนี้เอาไปไว้ครัวแล้วลูกแล้ว
อันนี้เอาไปไว้ในครัว ขอบคุณค่ะ มองดูค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะโอ้โหเพื่อนๆเอ้ย ตอบได้ทุกคำ
ซับใหม่เป็นกำลังฮือจอย
ใช่ไหม
ซับใหม่เออเพิ่นฮือเราถามพี่เมื่อวานหรือวันไหน
อืม
เนี่ยเขาว่า you welcome
อืม
you welcome in ภาษาไทยแปลว่าอะไรนะไม่เป็นไรค่ะ
ก็ดีแล้วแหละที่นางอยากเรียนรู้พี่ อืม
<laughs> ทราบเล็กหน่อยอยู่ นี่แหละพี่น้องน้องไม่ได้อิ่มแล้วบัดนี้พวกซ่าก็สิอิ่มแล้วก็สิไปกินโอ้ไปออกกำลังกายกันจังเจอกัน ครับจอยไปพาจอยไปปั่นจักรยานค่ะเบิ่งเด้อ <laughs> ไปพานางเอกไปปั่นจักรยาน และอาหารบ้านๆจ้ะเราย่ำมาหากันแล้วมันแบบมีความสุขนะบ่ต้องเน้นว่ากินหยังหลายนะจ๊ะได้คุยกันได้เห็นหน้ากับก็มีความสุขแล้วนะจ๊ะ
ใช่ใช่แค่นี้มันก็เยอะแล้วนะเนี่ยแทบไม่หมดเลยเห็นไหมเนี่ย
นั่นแหละ
อันนี้ก็เหลือไว้ให้น้องตอนเย็น
กินกันจุ๊บจุ๊มจิ้มจิ้ม แม่นี่ก็กินแรงค่ะข้าวกินบ่หมดนี่
อืม อืม
มันเหลืออยู่ในครัวอยู่จอยสองหน่วย
ใช่ไหม
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังเจอกันใหม่นะพี่น้องเด้อ
โอเคจ้าบาย
โอเคจ้าบ๊ายบาย ว้าว น้องเมลี่ไปเร็วให้ทันนะจอยเร็วๆนะจอยออกหน้าแล้วตอนนี้นะ น้าจอยปวดก้นบ่
เจ็บก้น
เจ็บก้น <laughs> น้าจอยเจ็บก้นแล้ววะสัน
คนก็ถีบไปได้ไง
เออ มันยังไม่ชินไง
มันต้องแบบว่าก้นด้านหน้าหัว
เออทั้งด้าน <laughs> แบบธรรมชาติมากพี่น้องคะถ้าเป็นบ้านเราเนาะข้างๆนี้ก็คงจะมาหาขุดไส้เดือนนะจอย สมัยแต่ก่อนขุดไส้เดือนไปใส่อันนั้น ไปใส่เบ็ดเออ นี่ข้างๆทางอย่างนี้ <laughs> คิดถึงบ้านเราน่ะดอก บ้านนี้เพิ่นว่าอันนั่นดอกว่ามีไส้เบ็ดไส้เดือน ถนนดีมากเลยค่ะถนน นะจอยไม่มีนั่นเลยไม่มีร่องไม่มีอะไรเลย
Well, when we get to the end, can we go back?
เดี๋ยว เราไปถึงตรงที่นู้นนะแม่จะให้พาเลี้ยวกลับ
Oh.
ไปดูอันนั่นกันค่ะไปดูพลัมป่ามันจะสุกไหมน้องเมลี
The thing that we're normally going on near Park.
โนไม่ทอพักลูกไม่ถึงทอพักข้ามถนนไปแป๊บเดียวที่ตรงที่มีสะพานเนี่ยจำได้ไหมคะ
Yeah.
จำได้ไหม
Go.
โอเคจำได้ วู้ นู่นจอยจอดก่อนว่าสันนะจอยบอกว่าเจ็บตูด <laughs> ก็เลยจอดก่อน
Very hard.
ขับจักรยานพ่อไม้นี่รู้สึกว่าสูงมากเลย สูงมากๆเสียงฟ้าฮ้อง
ได้ต้องรีบไปตรงนั้นพอกลับไปตรงบ้านไม่ได้ไม่ทันตอนนี้
เออ
ต้องไปหลบฝนใต้สะพาน
ต้องไปหลบฝนใต้สะพานลูก เหมือนน้องเมลี ไปเมลีไปก่อนแม่หรือแม่ไปก่อนดี เอาแม่ไปก่อนเนาะโอเค
แม่ไปก่อน
โอเค หุ่นนะจอยกับน้องเมลีจะตามตูดให้แม่ไปก่อนมาสัน ตอนที่ออกจากบ้านมันดูฝนจะไม่ตกเลยจ้ะมันมาเปลี่ยน อากาศเปลี่ยนบ่อยจ้ะที่นี่ ก็ไม่เป็นไร <laughs> ถือซะว่ามาตากฝนเล่น <laughs> วันนี้มีฟ้าร้องด้วยเด้อจะพาทุกคนไปชม ไปดูไอ้นั่นจ้ะ ลูกพลัมป่ามันจะสุกหรือยังลูกพลัมป่าที่ทรายเคยดูไว้ตอนนั้นมันเขียวๆอยู่เนาะตอนนั้นนะถ้าเป็นปกติแล้วมันจะสีม่วงแล้ว อันนี้มัน ปลายเดือนกรกฎาเนาะค่ะเดี๋ยว <laughs> ใช่อะ เราต้องจิตไปทางนู้นจอยแล้วค่อยข้ามไป จนดูลูกพลัมป่าพี่น้องมันยังเขียวอยู่เลยยังไม่สุกเนาะ นี่เห็นว่าลูกมัน นี่ บางลูกก็สุกแล้วล่ะ นี่เขียวเขียวเขียวอุ้ยนี่ลูกนี้สุกแล้วพี่น้องนี่ ลูกนี้สุกแล้ว นี่พลัมป่า แต่ยังสุกไม่นั่น ยังไม่สุกมาก แต่ว่าไม่ทันหรอกจ้ะไม่ทันนกหรอกนั่นเขียวเขียวอยู่นะ ถึงสุกก็ไม่ทันนกตอนที่ทรายมาที่ว่ามันยังไม่สุกนั่นเยอะกว่านี้ได้นี่พี่น้อง เยอะกว่านี้แสดงว่านกกินไปหมดแล้ว ฝนก็ตกจ้ะฝนตกเลยตอนนี้ฝนตกอุ้ยนี่เห็นไหมมันลูกเล็กไป ลูกเล็กไปจ้ะ นี่เห็นปะ ยังไม่สุกจ้ะยังไม่สุกมาก พี่น้องเอ้ยฝนมันตกจ้ะ จ้ามีเยอะได้พี่น้องของป่านี่แหละที่อังกฤษนี่ทรายชอบอย่างหนึ่งก็คือ มันมีผลไม้ป่าเยอะนะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้เป็น แอปเปิลป่าจ้ะแอปเปิลป่าแบบนี้แหละจะเปรี้ยวจี๊ด นี่แอปเปิลป่าของแท้จริงๆเลยค่ะนี่จะเปรี้ยวแบบสุดๆเลยพี่น้องค่ะเนาะแต่ต้นนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่เปรี้ยวจี๊ดๆเลยนะ หมายถึงว่า <laughs> ท้องคุณกินนี่ถ้าท้องไม่อันนั้น ถ้าท้องไม่แข็งแรงเท่าไหร่นี่บอกโอ้ยขี้ไหลเลยจ้ะ <laughs> เนาะพาทุกคนไปขี่จักรยานเล่นพี่น้อง แต่ฝนมันตกก็เลยไปได้ไม่ไกล เบิ่งนี่ลูกพลัมมันยังสุกไม่เยอะแล้วถ้ามันสุกแล้วมันไม่ทันนกพี่น้องนี่เห็นไหม พลัมป่าจะเป็นลูกเล็กๆเนาะต้องปล่อยให้สุกแบบว่าสุกมากๆถึงจะกินได้ถ้าสุกไม่มากจะเปรี้ยวจี๊ดเลยเหมือนกันเนาะ ไป ถ้าจะพา นี่ใส่ยืมรถจักรยาน <laughs> พอใหม่ค่ะ เอาลงไอ้ที่นั่งนะอานเนาะอานจักรยานเอาลงต่ำสุดได้เท่านี้จ้ะขาซ้ายก็ตรง เอาเข่าจังสีซะก่อนขึ้นไปบ่เลยบ่ได้ขึ้นไปเลยบ่ได้คุณ จอยกับเมลีไปแล้ว ใส่ให้ทุกคนได้ยินเสียงอันนั้นพี่น้อง เสียงฟ้าร้องที่นี่มันไม่เสียงดังมาก มันไม่เหมือนฟ้าร้องฟ้าผ่าแบบบ้านเรา เนาะ มันจะมีผลไม้ป่าอันนี้ก็ลูกพลัมดูออกอยู่ ไม่ทันนกจ้ะ <laughs> ไม่ทันนก <laughs> พี่น้องคะ พี่น้องจ๋า <laughs> วันนี้ มาแบบไม่ได้ไปไกลเนาะก็เลยไม่ใส่ไอ้นั่นจ้ะไม่ใส่หมวกกันน็อกนะขี่เล่นๆขี่ช้าๆกับน้าจอยกับน้องเมลีจ้ะ พี่น้องคะคุณพ่อใหญ่เนี่ยเราก็มาย่างคือกัน ฝนหยุดตกแล้ว ฝนหยุดตกแล้ว แล้วรีบกลับบ้านก่อนจะตกมาอีก นี่แหละค่ะธรรมชาติทางอังกฤษพี่น้องคะ countryside น่าดูหลายๆพี่น้องน่าดูมากๆเลย น่าดูหลายๆว่าสัน <laughs> น่าดูมากๆ เขาเริ่มมาตัดออกแล้วเพราะว่า ตัดแล้วเพราะว่าดอกไม้อะไรก็ออกดอกหมดแล้ว มันอยู่กลาง <coughs> กลาง summer midsummer แล้ว ฟังฟัง หุ่นสองหน้าร้านจ้ะ น้องไม่ดีกับจอย แต่กำลังปั่นตามหลังเข้าไป ให้เขาออกหน้า ฮู้จอยจะนอนหลับคักแน่ละมื้อแรงปวดขาแท้ จอยเขาบ่ค่อยได้ปั่นจักรยาน เพิ่นยังไม่ชินใส่ชินแล้วได้ใส่ มันจอยปั่นจักรยานใส่ <laughs> แบล็คเบอร์รี่เริ่มออกแล้วนะพี่น้อง นั่น แบล็คเบอร์รี่เนี่ยค่ะ ถ้าสุกแล้วเป็นดำๆนะเขาเรียกแบล็คเบอร์รี่หรือหมากเล็บแมวบ้านเราจ้ะนี่แหละข้างถนนหนทาง ใส่จะไม่ได้จอดเก็บนะวันนี้ นี่จ้ะเต็มเลยค่ะ ถ้าเราจะนั่น ถ้าเราจะ เก็บผลไม้ป่า เยอะค่ะที่นี่ อุดมสมบูรณ์ค่ะ วันนี้ใส่จะรีบกลับเพราะว่าฟ้าฮ้องนะจ้าพี่น้อง ฟ้าฮ้องบุ้ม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  บ่ค่อยเห็นนะนี่บ่ค่อยเห็นจ้ะ บ่ค่อยเห็น